วันนี้ทางรายการ True Insider ค่ะ มีสกู๊ปพิเศษมาฝากแฟนๆทุกคนกันอีกครั้ง เมื่อเราได้มีโอกาสเดินทางไปร่วมทำบุญฉลองวันเกิด อายุครบ 28 ปี ของนักแสดงหนุ่มดาวรุ่งมาแรง จ๊อบ ธัชพล ณ มูลนิธิเด็กอ่อนในสลัม ชุมชนคลองเตย ในวันอังคารที่ 8 กันยายนที่ผ่านมาค่ะ โดยในวันนั้นแฟนคลับของหนุ่มจ๊อบยังได้ส่งฟู้ดทรัคเป็นไอศครีมแสนอร่อย มาร่วมทำบุญมอบความสุขให้กับเด็กๆด้วยค่ะ และอีกหนึ่งความพิเศษของงานนี้ก็คือเหล่าบรรดาเพื่อนสนิทของหนุ่มจ๊อบได้เดินทางมาเซอร์ไพรส์พร้อมร่วมทำกิจกรรมดีๆกับทุกคนด้วยพอถึงเวลาอาหารว่างหนุ่มจ๊อบและเพื่อนๆได้เดินแจกไอศครีมพร้อมพูดคุยกับเด็กๆทุกคนอย่างสนุกสนานและเป็นกันเอง จากนั้นทางเจ้าหน้าที่ของมูลนิธิได้พาทุกคนไปเยี่ยมเยียนน้องๆภายในมูลนิธิ ซึ่งหนุ่มจ๊อบและแก๊งเพื่อนสนิทต่างขอย้อนวัยกลับไปเป็นเด็กอีกครั้งค่ะ ด้วยการเข้าไปเล่นกับเด็กน้อยทุกคนอย่างเนียนๆจนแยกแทบไม่ออกว่าคนไหนผู้ใหญ่คนไหนเด็ก อีกทั้งหนุ่มจ๊อบยังได้นำหน้ากากผ้ามาแจกให้กับเด็กๆอีกด้วยค่ะ และหนุ่มจ๊อบยังรับอาสาขอลองอ่านหนังสือให้น้องๆได้ฟังกันอีกด้วย มาดูกันว่าภารกิจครั้งนี้จะสำเร็จหรือไม่
เริงร่ายิ้มรับพักสมองสักที ตุ๊ตะอยากไปสวนสัตว์ พ่อแม่ไม่ขัดนะจ๊ะเด็กดี
ซึ่งในระหว่างนั้นเองค่ะ ทางมูลนิธิเด็กอ่อนในสลัมชุมชนคลองเตย ได้เซอร์ไพรส์เจ้าของวันเกิดสุดหล่อ ด้วยการนำขนมเค้กโฮมเมดมามอบให้กับเขาด้วยค่ะ หลังจากนั้นหนุ่มจ๊อบและเพื่อนๆ ก็ได้มาให้สื่อมวลชนพูดคุยสัมภาษณ์ ถึงบรรยากาศความประทับใจต่างๆ ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ ต่อมาเพื่อนๆนักแสดงของหนุ่มจ๊อบก็รวมตัวกันทำเซอร์ไพรส์นำเค้กวันเกิดมามอบให้ พร้อมร่วมกันร้องเพลงอวยพรวันเกิดอย่างสนุกสนานเฮฮาแบบสุดๆ
Happy birthday
อธิษฐานก่อนอธิษฐานก่อน
เขาเป่าไม่ได้ฮะเดี๋ยวเขาเรียนเอาได้แล้วเหรอ
ได้แล้วได้แล้ว
และแล้วก็มาถึงเวลาที่หนุ่มจ๊อบได้ออกมาแจกไอศครีมให้กับเด็กๆในชุมชนคลองเตย ที่บริเวณรถฟู้ดทรัคด้านหน้ามูลนิธิ พร้อมถ่ายรูปกับเพื่อนๆ และแฟนคลับทุกคนที่เดินทางมาร่วมทำบุญกันในวันนี้ค่ะ โดยในช่วงท้ายค่ะจ๊อบและเพื่อนรักคู่จิ้นของเขาอย่างหนุ่มอินสาริน ก็ได้มาพูดคุยกับรายการของเราแบบสุด exclusive เราไปฟังความรู้สึกของพวกเขากับกิจกรรมแห่งความสุขที่เกิดขึ้นกันในวันนี้ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมอินสารินครับ
ผมจ๊อบ ธัชพลครับ
มาทำบุญวันเกิดคุณจ๊อบเป็นไงบ้างฮะ
รู้สึกดีมากครับ เพราะว่าจริงๆตอนแรกจริงไม่มีเพื่อนมา คือเหมือนเขาจะจัดกิจกรรมให้มาทำกับน้องๆ เรารู้สึกว่าเอ้ยอยากให้แบบเพื่อนๆมาด้วย
เอ้ยไม่มีคนมา
เพราะว่าเป็นกิจกรรมที่น่าจะทำร่วมกันและสนุก
อืม
ก็เชิญไปไม่คิดว่าแบบเพื่อนๆทุกคนจะมาแล้ววันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากครับที่มา
ครับ
รวมถึงคุณตีแฟรงกี้แล้วก็คุณเฟิร์สด้วยครับผม
ก็คิดค่าตัวมาเรียบร้อยแล้ว
ครับผมนี่เดี๋ยวผมก็ต้องไปผ่อนจ่ายเขา
<laughs> ไม่ก็ยินดีครับรู้สึกว่าได้มาเจอวันเกิดด้วยแล้วก็มาทำบุญร่วมกันก็นานๆได้มาทำบุญก็ดีครับ
ใช่ ครับผม
มีผมมีผมเลยผมมีแต่ว่ายังไม่ใช่วันนี้นะ
เอ้ยจริงเหรอ โห
ผมมีมันเป็นเซอร์ไพรส์มันเป็นเซอร์ไพรส์
นานเท่าไหร่ก็ได้ขอให้มันพิเศษ
โอเคขอให้มีขอให้มี
ขอให้มี
<laughs> เขาพูดมาตั้งแต่ต้นแล้วตั้งแต่แบบว่าเปิดกล้องแล้วอะไรเงี้ยเออ
เฮ้ยจริงเหรอ ผมพูดอะไรไปอะ
ผมเป็นคนใส่ใจและเก็บรายละเอียด
โอ้อย่างนี้ผมน่าจะพูดว่าอยากได้รถ
<laughs>
<laughs>
ครับแง้มๆแล้วฮะ
คือจริงๆแบบผมมาเป็นคนรักเด็กอยู่แล้วเพราะว่าที่บ้านหลานผมเยอะ
อืม
แต่คือตอนนี้หลานเริ่มโตหมดแล้วคือช่วงจริงๆน้องๆวัยแบบประมาณนี้จริงๆเป็นเด็กที่กำลังน่ารักนะเพราะว่า
อืมกำลังเล่นเล่นเล่น
ยังไม่แบบยังไม่วิ่งเยอะยังเป็นแบบน้องยังคานๆยังแบบเดินเดินเดินอะไรเงี้ยผมว่าเป็นวัยที่แบบว่าน่าเล่นด้วยน่าแบบ เข้าไปแจกขนมอะไรเงี้ยจะรู้สึกว่า feel good เนาะ
อืม
ครับผม คือตอนแรกอย่างที่บอกครับพี่ชินที่เขาจะเป็นคนจัดกิจกรรมให้วันนี้เขาให้เลือกระหว่างว่าอยากไปทำบุญที่วัดไหมหรือว่าอยากจะมาแบบตามมูลนิธิที่มีเด็กๆผมก็คิดว่า วัดอะเราเป็นสถานที่เราไปใช่เราเพิ่งไปกันมาเราก็รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่แบบเราเข้ากันบ่อยในวัดอะแต่ถ้าสมมุติเรามาเป็นมูลนิธิเราได้เจอน้องๆแบบ
เราทำบ่อยแล้วด้วยเราเพิ่งไปทำมาด้วย อืม
เอาขนมไปให้กับมือเลยอะรู้สึกว่าน่าจะแบบได้ความรู้สึกที่เต็มกว่าเนอะ
ครับ
เป็นไงครับคุณ blend in ไหม
เฮ้ยแต่ผมก็ชินกับเด็กเหมือนกันเพราะว่าที่บ้านก็มีน้องอยู่แล้วครับผมก็วัยเดียวกันก็รู้สึกว่าเล่นง่ายก็แบบพยายามเขาชวนเขาคุยชวนเขาเล่นเนี่ยครับผมแล้วก็
ใช่ครับ แต่หลังก็แอบหยิกเขาอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ไม่ก็นวดนวดนวดให้น้องรักเอ็นดู
เล่านิทานครับ
<laughs> อย่าหามเลยครับล้มเหลว
<laughs> ตอนแรกพยายามโอ้โหตอนแรกคือครูอ่ะเขาเล่าอยู่ก่อนเราก็เอ๊ะดูทรงแล้ว
ไม่ยากไม่น่ายาก
ไม่น่ายากไม่น่ายากคือน่าจะเข้าไปอ่านเฉยๆ
เป็นนักแสดงอยู่แล้ว
ไม่น่าแสดงอยู่แล้วเข้าไปกลางปุ๊บอ่านประโยคเดียวเกิดการชุลมุนอย่างกับแบบ
เราเอาหนูออกไปไม่ฟัง
<laughs> หลังจากนั้นก็คือเละเทะครับ
ครับ
ครับ คือไม่สำเร็จครับผมว่าอันนี้มันอยู่ที่แบบว่า
dynamic ในการเล่าด้วยนะ
ใช่อยู่ที่ใครเป็นคนเล่าด้วยถ้าสมมุติว่าผมว่าถ้าเป็นแบบพี่ๆคุณครูอะไรเงี้ยน้องเขาน่าจะฟังน้องเขาน่าจะแบบ
เขาคุ้นชินไง
อยู่ในระเบียบ แต่พอเห็นเป็นเราจับหนังสือปุ๊บเอาแล้วข้างหลังยืนฮุบอึ๊บอึ๊บเรียบร้อยครับ
ครับ นี่คือพยายามจะชงใช่ไหม
พยายามจะชงเขาอยากให้เรา
ก็แบบเอ๊ะคำถามมันแปลกๆกันเลย
อะไรแล้วว่าทานไปกินอะไรตุตะ
เออเออ
สะอาดแล้วนะ
เออ
ครับ
เขาสอนเด็กๆแปรงฟันแปรงฟัน
ใช่ในละครมีเล่านิทานแน่นอนต้องไปติดตามกันนะครับ
เฮ้ยนี่เหรอ
มี
นี่เหรอ
บอกไปก่อนเดี๋ยวเขาก็ไปดู
อ๋อ ผมเล่าดิในละครอ่ะผมเล่าซะเยอะ
ใช่ใช่คุณจะเล่าซะเยอะ
ครับ
อ่ะผมพูดให้ก่อนก็ได้ว่า คือ
ผมกงมากเลยอ่ะ
มาก็จะมีพี่คนหนึ่งที่เขาจะคอยอธิบายทุกๆอย่างเกี่ยวกับระบบที่นี่นะผมก็รู้สึกว่า เขาแบ่งกันเป็นระบบสัดส่วนนี่เนาะแบบเด็กเล็กก็อยู่กับเด็กเล็กส่วนพอเด็กโตเขาก็จะแยกไปอีกห้องนึงมันจะได้แบบ
อืม
ไม่เกิด ความแบบเหลื่อมล้ำของวัยเพราะว่าเด็กต่างวัยกันนิดนึงมันก็จะเริ่มแบบคนนึงตัวใหญ่กว่าเงี้ยก็อาจจะแกล้งคนที่ตัวเล็กแล้วอะไรเงี้ยเขาก็แบ่งให้มันเป็นแบบว่าสัดส่วนแล้วก็น้องๆทุกคนก็ดูแบบ happy เนาะเพราะกิจกรรมเขาก็จะไม่เหมือนกันเด็กเล็กเด็กโตก็มีกิจกรรมที่ไม่เหมือนกันครับผมก็
อืม
น่ารักผมก็มาแล้วก็รู้สึก
อิ่มบุญอิ่มใจ
อิ่มบุญอิ่มใจครับผมตาคุณละ
พี่หน่อยว่า <laughs> ครับก็จริงๆเรา
เหมือนจ๊อบนะครับ
<laughs> ไม่บอกว่าเราทำการบ้านกับมูลนิธิที่นี่มาก็รู้สึกว่าเขาได้ช่วยกับชุมชนแถวเนี้ยชุมชนคลองเตยแถวเนี้ยจริงๆแล้วก็หลังจากที่เด็กอายุครบเท่าไหร่นะ5 ขวบ
ใช่ 5 ขวบ
เขาก็แบบมีการติดตามหลังจากที่กลับ บ้านไปแล้วอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่ใช่แค่เรื่องของเด็กที่เขาดูแลเขาดูแลไปถึงครอบครัวด้วยหาพยายามสร้างอาชีพต่างๆเนี่ยก็รู้สึกว่าแบบพี่จ๊อบก็แบบเลือกที่ที่ดีที่แบบได้ช่วยต่อไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับผม
follow up ใช่ครับ
ตอบดี
ตอบดีถือว่าเฮ้ยคุณใช่
ตอบวิชาการละ
ครับผมก็ขอฝากละครเรื่อง
คุณมีปาฏิหาริย์ครับ
ตอนนี้ก็ไปได้ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ครับคุณ
ปี ประมาณ 10% ครับ
10% ครับถือว่าเยอะมาก
<laughs> เฮ้ยถือว่าเร็วถือว่าเร็วเราถือว่าเร็วเราพยายาม
ถือว่าเร็วเราเปิดกล้องมาเดือนหนึ่งได้ 10%
โอเค
ถือว่าโอเค
เดี๋ยวต้นน่าจะปีหน้านะต้นปีหน้าอะไรอย่างเงี้ยน่าจะได้ดูกันนะครับ
ครับ ถ้าคุณไม่ลาเที่ยวบ่อยอ่ะ
โอ้ยผมไม่เคยลาอยู่แล้วเรื่องหลายละครอ่ะผมปึก
เอ้ย
แล้วมีอะไรความทรงจำสีจาง
ทำไมนิ้วคุณต้องไขว้อย่างเงี้ย
ความทรงจำสีจาง
ครับความทรงจำสีจางครับ 17 กันยายนนี้นะครับฝากติดตามด้วยนะครับผม
ครับ ติดตามแล้วก็ดูทุกตอนนะเพราะว่าจะมีตอนหนึ่งอินโผล่ไปด้วยครับ
อันนี้เป็นเซอร์ไพรส์เลยต้องบอกว่าคุณ
เป็นแขกรับเชิญเอ้ยไม่เป็นเซอร์ไพรส์หรอวะ
ไม่เซอร์ไพรส์ไม่เซอร์ไพรส์ไม่เซอร์ไพรส์แล้วล่ะเพราะคุณบอกไปแล้ว
โอเค
ไม่เซอร์ไพรส์แล้วล่ะ
ไปเป็นแขกรับเชิญนะครับในความทรงจำสีจางฮะ
อินเป็นแขกรับเชิญครับก็ฝากติดตามทั้งสองคนเลยครับผมได้เห็นแน่นอนในเรื่องความ
ครับ ทรงจำสีจางครับ